สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสฟังไลฟ์พูดคุยของคุณโปรจิกับคุณเดลปาทอง เรื่องที่ว่า leaker หรือคนปล่อยข่าวหลุดข่าวลือเนี่ยทำร้ายวงการเกมได้อย่างไรครับผม รวมถึงทำร้ายตัวเกมที่เราเล่นกันเนี่ยได้ยังไงนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้เว้ยสารภาพเลยไม่รู้อ้าวก็แค่ข่าวลือจะไปทำร้ายเกมได้ไงวะ ก็เขาลือกันแล้วก็ไปแจมด้วยสิสนุกดีไปฟังข่าวลือกัน ปรากฏว่าฟังไลฟ์เสร็จปุ๊บครับรู้สึกผิดวะ คือ การฟังข่าวลือข่าวหลุดเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถฟังได้ไป ใส่ใจหรือเจือกได้ อยากรู้ก็ไปอ่านไปฟังได้เว้ย แต่ว่า ผมไม่ควรมาทำคอนเทนต์เว้ย อันนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนคือเราก็แบบคิดน้อยไป คือก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลขนาดนี้เว้ย ก็เลยแบบไปฟังเขาไลฟ์กันว่าเฮ้ยมันทำร้ายวงการเกมได้ยังไงทำร้ายเกมได้ยังไง ก็เลยคิดว่าต่อไปนี้เราจะไม่ทำพวกข่าวลือข่าวหลุดแหละ คือมันก็แบบคุยมันอะเข้าใจ แต่คือมันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวจะไล่ฟังในคลิปนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปให้ความรู้นะ เผื่อใครที่แบบ เฮ้ยเขาลือตัวนั้นมา เขาลือว่า artifact นั้นจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย คุณฟังข่าวลือพวกนี้มันมีข้อเสียยังไงบ้าง เดี๋ยวจะไล่ทีละข้อเลย ข้อที่1ครับ ข่าวลือหรือข่าวหลุดหรือข่าวมั่วซั่วทั้งหลายเนี่ยทำให้คุณตั้งความคาดหวังสูง และเมื่อไม่ได้ตามหวังครับ คุณจะผิดหวังมาก ยังไงอะ สมมติว่า คุณคิดว่าจงลี่อะเคสจงลี่แล้วกัน จงลี่ตัวนี้เนี่ยไม่มีข่าวลือข่าวหลุดออกอะไรออกมาก่อนเลยทุกอย่างเงียบสนิทหมด พอจงลี่มาปุ๊บ มันไม่เก่งเท่าที่คิดอะมันเป็นเทพสงครามมันไม่เก่งอะเราก็จะรู้สึกก็มันไม่เก่งเล่น sup ก็ได้วะ เอาเป็น sup ไงดีก็จะคิดวิธีการใช้งานจงลี่ตามที่มันควรจะเป็นจากที่เห็นในเซิร์ฟจริง แต่พอข่าวลือมาไว้ว่าจงลี่ใช้ท่า ultimate ปุ๊บ ศัตรูติดหินแล้วจะโดน damage หินแรงขึ้นโดนกายภาพแรงขึ้น เนี่ยมัน nerf ก่อนที่ จะเข้าเซิร์ฟจริงเว้ย หลักฐานนะ คือทุกคนลือกันหมดเว้ยทุกคนลือจนเชื่อเป็นเรื่องจริง แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วหลักฐานนะไม่มีว่ะพอเรามาคิดย้อนกลับ ไม่มีหลักฐานเลยว่าจงลี่ทำงานได้จริง แล้วที่หลุดออกมาลือออกมาก็แบบ ปากต่อปากเขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาลือว่าจนมี content creator ลงตูได้ป่าวะไอ้ตอนจงลี่ตูไม่ได้ทำ ตามเว็บเพจต่างๆ หรือว่าทางเว็บไซต์ทาง YouTube เนี่ยทำเรื่องจงลี่ว่าเฮ้ยตอนจะเข้าเซิร์ฟจริงมันต้องเป็นอย่างนี้นะ ผลคือพอมันไม่จริง คุณหวังสูงมากเลยเป็นตึกใบหยกเลย แล้วพอได้จริงแม่งเป็นคอนโด5ชั้นน่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ดีกว่า คุณรู้สึกมันผิดหวังมากกระโดดลงมาก็ ตายคาที่ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้หวังอะไรเลย คุณรู้สึกว่าจงลี่มาโอเคในเรื่องเป็นอย่างนี้ มันจะสูงสักประมาณตึก10ชั้น พอคุณโดดลงมาที่คอนโด5ชั้นก็แบบอาจจะไม่เจ็บมากถ้าโดดจากตึกใบหยกมาคอนโด ไอ้อพาร์ตเมนต์15ชั้นพวกนั้นอ่ะมันก็จะไม่เจ็บมากเพราะคุณหวังต่ำ หวังเท่าที่คุณรู้แล้วพอออกมาจริงไม่ได้ดังหวังคุณอาจจะโกรธมิโฮโยะอ่ะแต่ก็คงไม่ถึงขั้นอยากจะไปเผาขนาดนี้ นี่ครับคือปัญหาของ leaker 1มันทำให้คุณคาดหวังสูงไม่ได้ดังหวังคุณโกรธมากและมันไม่มีหลักฐานว่าไอ้ที่คุณหวังไว้เป็นเรื่องจริงเว้ย ข้อที่2ครับ การฟังข่าวลือมากเกินไปแล้วเชื่อเนี่ยทำให้คุณเสียเวลาเสียเงินโดยใช่เหตุ ยังไง คุณจำข่าวที่บอกว่าให้ไปตามล่าไอหมาน้ำได้ไหมไอซาลามันเดอร์ขาวๆอ่ะไอที่มัน drop ลูกแก้วอ่ะลูกแก้วกลมๆเนี่ยพวกเขาลือกันว่าเดี๋ยว map น้ำแข็งมานะ map ภูเขาหิมะที่จะมาใหม่เนี่ยต้องใช้ยาที่ทำให้เราเนี่ยอบอุ่นเว้ยแล้วต้องใช้ไอหินกลมๆเนี่ยเพื่อผสมกับ ดอกไม้ไฟแล้วกลายเป็นยาให้เราอบอุ่นคนก็แห่เลยเอ้ยภูเขาหิมะจะมาแล้วไปวิ่งล่าไอหมาน้ำนี่เลยเว้ยไอตัวหน้าตาอย่างเงี้ยที่อยู่ในรูปเนี่ย ปรากฏไอตัวนี้มันหายากมากคุณวิ่งล่ามันเนี่ยน่าจะเสียเวลาเป็นชั่วโมงเพื่อจะได้ มาไม่กี่สิบเม็ดอะบางทีไม่ถึง10เม็ดด้วยนะวันหนึ่งมันเกิดไม่กี่ตัวคุณก็วิ่งล่าเข้าไปดิล่าผ้าเลยพอปรากฏลืมแล้วสัก 2-3 วัน หรืออาทิตย์หนึ่งไม่แน่ใจ Official ประกาศโป้งยาทำให้อบอุ่นครับไอ้ warming bottle อะไรตัวน่ะ ใช้ ดอกไม้ไฟจริงและ แร่อีกอย่างหนึ่งที่ drop ในภูเขาหิมะ แล้วที่ไปล่าหมาน้ำกันมาเนี่ยไปวิ่งจนหัวหมุนเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรวะไอ้ไข่มุกเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้มันกองอยู่ในคลัง อัพตัวละครก็ไม่ได้สุดท้ายคุณเสียเวลาฟรี โอเคคุณอาจจะแย้งว่าเอ้ยก็เผื่อมันใช่ไงก็ล่าไว้ คุณเอาเวลาไปล่าบอสตาม map ดีกว่าไหมอย่างน้อยนั้นลุ้น drop artifact นะเว้ยสมมติว่าคุณล่าไอหมาน้ำที่10ชั่วโมงผมใช้ตัวอย่างแบบ extreme เลยนะ10ชั่วโมง ได้ไข่มุกมาเลยเนี่ย200เม็ดกับคุณเอาเวลา10ชั่วโมงเนี่ยไปล่าบอสตาม map ได้ artifact 3ดาวมา 20-30 ชิ้นก็อะไรเท่าไหร่ก็ว่าไปเอาอัปเกรดตัวละครคุณจะคุ้มกว่าไหมเห็นไหมการเชื่อข่าวลือเนี่ยทำให้คุณเสียเวลาและทรัพยากรในการเล่นไปโดยใช่เหตุ และทำให้คุณเหนื่อยด้วยแล้วพอคุณรู้สึกว่าเฮ้ย เสียเวลาอ่ะคุณจะเครียดคุณจะรู้สึกจิตตกคุณรู้สึกว่าโอ้โหแม่งกูไม่น่าเชื่อเลยอ่ะนั่นแหละครับคือข้อที่2ข่าวลือข่าวหลุด ทำให้คุณเสียเวลาและเงินโดยใช่เหตุ ข้อที่3ครับอันนี้โยงมาต่อคนอาจจะเลิกเล่นเกมนี้ คุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะแต่ว่าเกมทุกเกมครับ ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการบริหารเกมคือคนเล่น ถ้าคนเล่นเกมนั้นเยอะครับเกมนั้นจะอยู่ได้ยาวๆยกตัวอย่างได้หลายเกมเลยเช่น Fate/Go Granblue Fantasy Azur Lane เกมนี้ด้วยทุกเกมที่อยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ครับคนต้องเล่นเว้ยคนยิ่งเล่นเยอะเกมยิ่งอยู่ได้นานนี่คือ เรื่องที่แบบ สามัญสำนึกเลยอะยิ่งคนเล่นเยอะเกมยิ่งอยู่ได้นานเพราะ มีกระแสนิยมมีเงินเข้าระบบมีตังจ่ายพนักงานมีตังโปรโมตต่อเกมก็อยู่ได้เรื่อยแต่พอคนผิดหวังจากไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยซึ่งมันไม่ควรจะผิดหวังไงคือถ้าคุณไม่ฟังข่าวลือคุณก็จะไม่ผิดหวังคุณไม่ทำฟังข่าวลือคุณก็จะไม่เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างไร้ค่าคุณก็จะเล่นเกมนี้ได้ยืนระยะยาวนานขึ้นแต่พอคุณฟังลือจงลี่มาอุ้ยผิดหวังว่ะเจ็บปวดทีนึงแล้วฟังลือไอ้ กันอยู่มาก็ผิดหวังทีที่สองแล้ว ถ้าเกิดผิดหวังสมมติผิดหวังฟังลือเสี่ยวมาเกิดผิดหวัง3รอบฟังลืออายากะมาเอาไม่เข้าอีกฮู้เต๋ามาคุณฟังลือมันทุกอันเลยแล้วทุกอย่างมันไม่เป็นตามที่คุณหวังคุณจำข้อหนึ่งได้ไหมหวังสูงผิดหวังเยอะพอคุณผิดหวังแล้วผิดหวังเล่าผิดหวังแล้วผิดหวังเล่าเนี่ยมันมีผลต่อความอยากเล่นเกมนี้ต่อเว้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่เล่นดีกว่ารู้สึกแบบ ไม่ได้ตามหวังเลยแต่นั่นคือความหวังที่คุณตั้งแบบลมๆแล้งไงเพราะจากการฟังข่าวลือไงซึ่งมันไม่ดีพอมันไม่ดีปุ๊บคุณเลิกเล่นไปคนอาจจะบอกว่าเออก็เลิกไปดิแต่คนยิ่งเล่นน้อยลงเกมยิ่งมีโอกาสเติบโตได้น้อยลงนะครับอยากให้เกมที่คุณอยู่นะ ถ้าคุณอยากให้เกมที่คุณเล่นอยู่นานๆเนี่ยทำยังไงก็ได้คนเล่นมันเยอะขึ้นเข้าไว้สร้าง community ที่ดีไว้เพราะคนเล่นนี่นะครับคือทรัพยากรอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้เกมนั้นอยู่ได้หรือตายไป โอเคข้อถัดมาครับอันนี้เรา ไม่เชิง defend ให้มิโฮโยนะแต่ก็พูดหน่อยละกันคือ บริษัทเสียเงินที่ควรจะได้ สิ่งหนึ่งที่บริษัทเกมเกลียดที่สุดก็คือการดองเพชร หรือการไม่เติมเงินใช้คำนี้เหรอการไม่เติมเงินคือถ้าคนยอมเติมเงินเพื่อซื้ออะไรที่เขานำเสนอมาแล้วเนี่ยเขาจะ happy มากเอ้ยเงินเข้าระบบมา แต่พอคนได้ยินข่าวลือย้ำว่าข่าวลือนะเสี่ยวเข้าเดือนกุมภา อายากะเข้าเดือนนู้นฮู้เต๋าเข้าเดือนนี้ปุ๊บคนมันจะเกิดความรู้สึกว่า อาเบโต้กูคาบ กันอยู่ข้าม เรารอตามข่าวลือว่าตัวนั้นจะเข้าตัวนี้จะเข้าในอนาคตดีกว่า ยกเว้นกรณีหนึ่งคือคุณเป็นผู้มีความฝันเช่นผมฝันจะได้เจซิกโนล่าผมดองเพชรทุกอย่างทรัพยากรที่มีเพื่อเจซิกโนล่าที่ไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่แล้วผมไม่แคร์ด้วยว่าซิกโนล่าจะเก่งหรือไม่เก่งใหญ่ก็พอแล้วหมายถึงว่าสเกลตัวละครมันใหญ่นะตัวละครสูงใหญ่อะไรอย่างงี้เพราะสูงเท่าชายเลยใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ <laughs> นั่นแหละครับเพราะงั้นเนี่ยไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้อยู่กรณีของพวกฟังข่าวลือนะเพราะซิกโนล่าไม่มีข่าวลือเลยครับกูรอด้วยความหวังล้วนๆเป็นผู้มีความฝันเป็นผู้ โจโน่ผู้นี้มีความฝัน นั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่รอของเจซิกโนล่าอันนี้ไม่เกี่ยวกันอ่ะกลับมาที่ หัวข้อต่อบริษัทเงินนี้ควรจะเป็นทำไมเช่นเขาบอกว่าถ้าเกิดอเบโต้มาปุ๊บเขาวางแผนไว้อย่างนี้คนจะเติมเงินเท่านี้แต่พอคนลือกันว่าอายากาศจะเข้าตู้นั้น ผู้เต๋าเข้าตู้นั้นอเมโต้คนไม่เปิด หรือที่เลวร้ายที่สุดคือเรื่องที่บอกว่าตู้ของอเมโต้เนี่ย มี4ดาวเป็น คายะเคย่าแหละ แล้วก็กับแอมเบอร์ คือมาอย่างนี้คนไม่เปิดแน่นอนเว้ย แต่นั่นคือข่าวลือที่การันตีแล้วว่าไม่จริง ถ้าคุณเชื่อปุ๊บคุณจะรู้สึกคุณไม่อยากเปิดตู้พวกนี้เลยเพราะ4ดาวมันห่วย ใช้ว่าห่วยได้เพราะว่าถ้าอิงตามการใช้งานจริงไม่ได้อวยเนี่ยคายากับแอมเบอร์ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ แม้ว่า patch หน้าบอกว่ามันจะเก่งก็ตาม แต่นี่มันเป็นเรื่องของอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าเกิดคุณไม่เติมเงินที่คุณจะเข้าระบบก่อนหน้า นั้นเนี่ย เงินที่คุณจะเข้าตอนที่ตู้มันเข้าเนี่ย มันไม่เข้าบริษัท บริษัทก็มีกำไรน้อยลง ซึ่งเขาก็ไม่ happy คือผมไม่ happy ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดจะตามมาคือ โอเค มันอาจจะเขาอาจจะมีเงินอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเงินบริษัทเขาเนี่ยคุมตั้งแต่ตอนเปิดเกมได้ไม่นานแล้ว แต่ว่าถ้าเงินมันเข้าน้อยไปเนี่ยเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแผนการตลาดใหม่อะไรพวกนี้ ซึ่งเขาไม่ happy คือนี้เสียบริษัทไม่เกี่ยวกับเรา แต่ถ้าเกิดว่าเสียอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย อาจจะมีผลกับกระทบกับการพัฒนาเกมได้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะกระทบยังไง คือเข้าใจไว้ว่าเกมมัน run ได้ แต่ถ้าเกิดบริษัทเงินอู้ฟู่มากขึ้นเขาอาจจะมีแบบแคมเปญพิเศษแจกเพชรฟรี เอ้ย รวยแล้วเว้ยแจกเพชรฟรีปีใหม่ให้คนเล่น เอาไปเลย ปรากฏ เอ้ยโอ้โหไม่เงินไม่เข้าอ่ะ งั้นไม่ต้องแจกแล้วกัน ไม่ต้องแจกเพชรฟรีแล้วกัน เรา ให้ผู้เล่นเติมเองเพราะเงินเราไม่พออะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งอันนี้เป็นการคาดเดา อันนี้เป็นข่าวลือนะ ย้ำต้องมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะนะ ถ้าไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะใหญ่ก็จะฟังหูไว้หูได้ดี โอเค นี่ครับ ข้อที่4คือบริษัทเสียเงินที่ควรจะได้ แล้วเขาอาจจะให้ผลตอบแทนเราน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ต้องขอบคุณผู้ประวานขอบคุณครับ ไม่มีประวานอย่างพวกพี่นี่พวกผมไม่ได้ของฟรีนะครับ โอเค สุดท้ายข้อที่5ข่าวลือทุกอย่างไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากสนุกและมันที่ได้เจือก ได้ไปใส่ใจ ได้ไปลืมเขาด้วย ซึ่งผมก็เป็น ไม่ได้บอกผมไม่เป็น ผมเป็นแล้วผมทำผิดด้วย โอเค ขอกลับขอประทานอภัยด้วยว่าที่ทำคอนเทนต์แนว leaker มา ซึ่ง เรารู้ว่ามันมันเว้ยคุยกันมันมากเลยไอคลิปนั่นน่ะ แต่คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะ ไม่ว่าจะลืออะไรก็ตามนะครับ มีโอกาสถูกและผิดเสมอ เช่น ผมลือว่า อาบิโต้เนี่ยโคตรกากเลย คนก็เชื่อไม่เปิดตู้ พอเข้าตู้มาอาบิโต้เทพ แล้วไงอ่ะ ก็ไม่ถูกนี่หว่า หรือผมบอกว่า เฮ้ยเนี่ย ต่อไปนี้นะ อาบิโต้เข้าตู้มาจะโคตรเทพเลย พอเข้าตู้มากาก แล้วไงอ่ะ เห็นไหม มันไม่มีความน่าเชื่อถือเลย และอีกอย่างคือ tester เนี่ย มันไม่ได้มีความการันตีว่าเออมึง test อย่างนี้นะ ออกมาจะเป็นจริง เนี่ยคือเรื่องจริงเลย คือ กี่ตัวแล้วล่ะ จงลี่อย่างเงี้ย ใครกัน ตัวเดียวนี่หว่า ที่แบบดราม่าหนักสุด จงลี่เนี่ยชัดเจนสุด เสี่ยวก็ได้อะ คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนที่เข้าเซิร์ฟจริงกับตัว test เนี่ย ยังไงก็ไม่ตรงกัน ถ้าเซิร์ฟ test กับเซิร์ฟจริงตรงกันทุกอย่างนะ เขาจะ test ทำ อะไรครับผม ถูกป่ะ คือเขา test เพื่อจะดูว่าเฮ้ยมันควรจะปรับตรงไหนจะเพิ่มตรงนี้ลดตรงนู้นไหมเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดในการเล่นจริง แต่ถ้าเกิด test แล้วทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แล้วจะ test ทำไมอ่ะ ดีอยู่แล้ว เนี่ยผลคือ leaker ทุกอย่างข่าวลือทุกอย่างนะครับ ไม่มีความน่าเชื่อถือแม้แต่นิดเดียว แม้ว่าจะ leak มาจาก เซิร์ฟเวอร์ test ก็ตาม ใครพูดอย่างนี้ก็ ไม่น่าเชื่อถือครับผม เพราะสุดท้ายความน่าเชื่อถือทั้งหมดเนี่ยเข้าเซิร์ฟจริงไม่เหมือนก็จบแหละ พัง แล้วที่ฟังข่าวลือมาเป็นไง ก็เจ๊งดิ แต่เอาจริงๆไปเสพได้นะ ผมก็เสพอยู่มันดีแบบเฮ้ยโอ้โหเรื่องนี้นั้นมันมาก เวลาเสพเพราะเซิร์ฟจริง คำหยาบเต็มที่เลยครับ มาครบกันทั้งเขาดินเลยครับ ครบเครื่องมาก โอเค นี่คือ 5 ข้อเสียนะครับ สรุปตอนท้ายกันหน่อย ว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ครับข่าวลือทำให้เราคาดหวังสูง แล้วพอไม่ได้ตามหวังก็ผิดหวังมาก ข้อที่ 2 ครับ เสียเวลาเสียเงินไม่ใช่เหตุ ข้อที่ 3 อาจจะเป็นคนเลิกเล่นได้จากการผิดหวังบ่อยๆเข้า ซึ่งมึงไม่ควรจะหวังกับอะไรจากข่าวลืออยู่แล้ว เราก็เข้าใจเว้ยแต่แบบพอเห็นกดหวังไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยถ้าเสพเยอะไปแล้วเชื่อทุกอย่างเนี่ยอาจเลิกเล่นได้นะครับ แล้วคนเล่นเยอะๆเนี่ยทำให้เกมอ่ะโตช้าด้วย ข้อที่ 4 ครับ บริษัทเสียเงินที่ควรจะได้ อันนี้เนี่ยไม่กระทบกับเราโดยตรง แต่ถ้าเกิดบริษัทแบบอู้ฟู่อ่ะ มีเงินเยอะๆเงี้ยอาจจะแจกเพชรฟรี Primogem ฟรี ตั๋ว เปิดกาชาปอง10ฟรีอะไรเงี้ยอาจจะแจกได้ถ้าเกิดรายได้ดี แต่ถ้าเกิดเขาไม่ดีเขาก็ไม่แจกเพราะเขาอยากให้เราเติมเงินมากกว่า สุดท้ายครับ ข่าวลือ ไม่มีประโยชน์เลย เพราะคุณได้แค่สนุก มัน ถ้าคุณไปเสพ แล้วเสพเพื่อความสนุกอย่างเดียวโอเค แต่อย่าคาดหวังกับมันครับผม รวมถึงอย่ามาทำคอนเทนต์ด้วย โอ้ย ขอโทษ จะไม่ทำแล้วคอนเทนต์ leaker ขอโทษ ตามนั้นครับผมสำหรับวันนี้ครับ รายการคอนเทนต์กันเชนก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ตามฟังจนจบ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกดไลค์กดแชร์ด้วย ส่วนใครมีคอมเห็นอย่างไรนั้น คอมเมนต์ด้านล่างครับ ตามสไตล์ช่องเรา มาคุยกันให้สะใจในคอมเมนต์ดีกว่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และขอโทษในคลิปนั้นด้วย ฟิน